กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคู่สุขนสุม่องสุบอนพ่อกันคือเก้าพี่น้องส่องแม่น้องวายุคือเก้าเด้อ ป๊าด เปิดมากับพ่อพี่น้องสวนข้าวโพด เอียงสมังใบใหญ่กระเดาะ
ฮะน้อยมันปิดให้เนาะ
ป๊าดอุดมสมบูรณ์นี่ยันรอเนาะ
ครับ
พุ่นพุยข้าวผอสงสัยเนาะ พุ่นพุยผอก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องขนาดปลูกอยู่บ้านเฮาเด้แบบนี้ อันนี้มัสลีอันพี่เริ่มมัสลีนเฮาโง่หรือมัสลีน ว่านบ่
เลี้ยงหมู
มัสลีเฮาโง่น่ะบ่ มะสาลีก็คือมะข้าวโพดนั่นแหละพี่น้อง บ้านผู้ไทยก็สิฮ้องหมากสาลี ฟังยากได้พี่น้องเอ้ยเว้าผู้ไทยนะฟังยาก ก็ค่อยๆฟังไปเด้อพี่น้องเด้อ ป้าดนี่เขาปลูกที่หรือว่าอะไรวะ ป้าดพี่น้อง ธรรมศาสตร์อยู่บ้านเขานี่อุดมสมบูรณ์นะดิพี่น้อง เขียวอุ่มทุ่ม เพราะว่าฤดูนี้มันฤดูฝนแล้วเนาะ
เก็บฟางก็หมู
ฝนตกทุกวันพี่น้องเอ้ย หลังจากเขา แล้วงานเลิกงานก็ยังไม่แล้วนะพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศก่อน ชมบรรยากาศรอบๆจะอ่อนพี่น้องจะอ่อนมัน เลี้ยวไปทางเรือก็เคี้ยวอุทุอุทุมอยู่
คนจะไปตกโคตร
ฝนก็สิตกฟ้าฝน เวลามันเด้จำนี่เวลาฝนตก
เอาหน้าคนนะเนาะคนตก
แม่น ฤดูฝนแล้ว แม่บ้านเฮาก็เตรียมลงนาแล้วพี่น้อง เตรียมเฮ็ดนาแล้ว พอน้องมาอยู่กับจักเอ็ดเปิ้พี่น้อง จางจาง <laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยฟางก็โง่แล้วเนาะหลังจากเขา
เฮาหลีแล้วค่ะ
ทำแล้วก็
ยายฟางให้งัว
มาเลือกฟางพี่น้อง หลายเติบ
งานเฮานี่คือรู้น้องโง่ <laughs>
ตัวมือแล้วนี่ได้อย่างมีผูพาเฮ็ดเป็นเขามีอ้อบ่
จาก จากมือว่างๆสิพาพี่น้องไปขุดจิโปม ก็คือเจียวหรอ
เขาได้นอได้เชียมบ่บัด
เราต้องหาเสียมก่อน
นอก็ไม่ได้เชียม
ป้าพี่น้องจะอ่อนได้ค่ะละมาสลีวานนี่เสือ
ไม้มีหมดเด้อเนาะ
ขันมาสลีอันนะเขามีปูที่ป่ะนี้เด้อเนาะ
หญ้านี่ก็เนาะ แต่ว่า
เอ้า
ปูอยู่บ้านเขาในบ้าน
ก็เอ้าก็เดี๋ยวนี้เขากระปูได้เขาปูเขาโง่เลยนะ อืมพี่น้อง เจะมันเคี้ยวเจะมันเคี้ยว เอาจะหักไปใส่
หักไปลองหมูหน่อยครับ
หักไปหักไปรออยู่เนาะยืมมือ ปะ ไปให้มันห้องนะบ่ พุ่นนะ
โอ้มีแต่พอหญ้าเนาะ พอแต่ฝาง
อืม
ได้ทุกสี
สับสีแดงนี่
มีได้ได้สีน้ำเงิน
ผันพี่ได้สีได้สีน้ำเงินนะพี่น้อง โง่บ้านพี่ได้สีได้สีน้ำเงิน
อ้าวคงตัววัน
หันไปทางใดก็เคี้ยวพี่น้องเลยเคี้ยวอุทุมทุมจ้ะ
ไฟฟ้าธรรมชาติบ้านเรา ฟ้าคำดุนก็เริ่มโป่งลายแล้ว
เดี๋ยวเขาว่างๆสิพาพี่น้องขึ้นขึ้นเขา
แต่เป็นอย่างนี้มองไหว
ไม่มันลายเนาะโง่ตั้งเท่าใด เสียงนกบ่ห้อง กล้องเขาก็เยอะมืดนะพี่น้องเนาะ
มันอากาศมันมืดเด่นมีได้แสงแดด
มันเยอะขึ้นเลยพี่น้อง
บรรยากาศมันค่ำเนี่ย มันจะค่ำเนาะตอนนี้ก็ ก็ยังมีแต่ค่ำมันก็ห้าม
เขาก็จะห้าโมง
พอมันเป็นพ้นได้ตกเด้มันก็เลย
คืมฟ้าคืมพ้นเนาะ เขาจะไปใช้ต่อ
พอไปใช้เขาเขาจะไปนั่นก็เอางานทำกันแล้ว พอเราจะไปภูภูเข้าภูกลางงานทำกันแล้ว
เพราะว่าเขาต้องเตรียมอาหารก่อนพี่น้อง
เอาไว้มือหน้าว่างๆ
ไว้มือหน้าว่างๆจังสิพาพี่น้องไปขุดจิโปรม
ตัวเห็ด เห็ดหลักหอมจังเลยเนาะ
กล้ากินนะ
เอากันเห็ดนะว่าเรากล้ากินอันนี้ผักโฮมมาบ่แม่นนะบ่
แม่นประโคมเผาเอาไปออม
เด็ดเอาไปอ้อมนะกว่า
อยากบอก
จักยอด หยอดที่ไร่แล้วมันเท่าแล้วเนี่ยเนาะ
มันเท่าแล้วฮะเอาพวกมันเอา มันมีแสบคือผักโขมน้ำ
นี่ นี่มันยังอ่อนเนาะ พูดอย่างเข้ากันนะครับ
มันเท่าหมดแล้วนกไปละห่องสิ่ง
ตกลงน้ำก็ห้ายาแล้ว
แต่บ้านเขากันยังห้าหยาแล้วเนาะ จะอ่อนใบอันมะข้าวโพดเขานี่เด้ โอ้ยอันนั้นเป็นน้ำเป็นหมันเนาะพี่น้อง
อันนี้นะเขาน่าเสียนั่น เขาโผล่มันเขาปูหักหายถึงกิโลกัน
เขาหาหายมานะบอก
อืม พอเบิ่งอันนี้ได้เบิ่งเศษมันนี้ได้มันแต่เก่ามันก็เป็นต้นแบบลำมันหยังแล้วก็ว่าใครว่าเขาชอบพวกงูนะมีเลือดด้วยลำมันเป็น ลำเก่ามัน
อืมพี่น้อง
เลยยังลมแรงลมแรงก็ยังไฟมือ
ผู้พี่น้อง ถ้าน่าก็เป็นป้าข้าวโพดแต่สะอ่อนเขาเนาะ อืมขี้โง่เลยพี่น้องดำคือลืออยู่นี่นะ <laughs> มีแมนพี่ได้ได้พี่น้องเลย
หลายโพดว่ะ
มันลายโผดไม่ได้มองไว้
คืออยู่นาเฮานี่ห้อยมีเขาเว้าแล้วเชิม
ซ้ำเข้าสิเป็น
เชื่อเหอะเราเป็นรถเนาะ มีว่าจะเป็นและตายและเชื่อปานนะครับ
โยก็มีเสื้อลายตัว คลิปเอาก็สิเป็นบางมือนะพี่น้องเนาะว่ามือว่างเขาก็ได้ลงนะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเขาก็ เฮ็ดงานตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะมือว่างมือหมีนั่นแหละ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ฝากติดตามช่องแม่น้องวายุด้วยพี่น้องหรือว่า อย่าลืมกดห้ามาเบิ่งพร้อมพี่น้องคอมเมนต์มาได้ เพราะว่าเขาก็มีได้ปิเลอร์ลงไลน์ด้วยพี่น้องมื้อนี้ค่ะเขารีดนมเสร็จเนาะเขารีดนมแล้วก็พาพี่น้องมา เบิ่ง ธรรมศาสตร์บ้านเขามีแม่นธรรมศาสตร์บ้านเขา
บ้านเฮามันมีแน่นะ
มันเคี้ยวอุดมสมบูรณ์ก็ได้พี่น้องเลี้ยวไปทางรถก็เคี้ยว มันได้ผูได้เข้าเนาะพ่นแล้วก็ตกทุกมือพี่น้อง คำซ้ำนี่ละมันก็สิขึ้นพ้นมา พ้นดี แม่น้องวายุว่า เพื่อไปตกอยู่บ้านเขาพี่น้องบ้านแม่น้องวายุพ้นมีตก ป้าบ้านนี้เขาก็จะกลับมือแล้วพี่น้องไปลุยงานต่อ เป็นงูสาวงูน้อยเนาะ
งูแดงงูด่างงูดำ
ได้ทางแดงทาง แบบว่าน้อยล้วงครั้งสกันโลด มันไม่ได้ขอแยกนะพี่น้อง
ได้ทุกสีแล้ว
มันได้ซองสามตัวนี่เราน้อยกว่าหมู่
สองตัวนี่ละคูณใหญ่มามือหน่อย สองตัวนี่นะ
ขอแล้วจากต้นน่ะ
สองตัวตัวนี้
อันนี้สิเป็นแผนกของพ่อน้องวายุเป็นผู้ให้อาหารนะพี่น้องแม่น้องวายุก็เลยมีหู
เพราะ พอตัวนี้สิบตัว ตัวนั้นละแปดตัว ตัวนั้นมันทีผสมได้แหละแต่ตัวนี้ยังผสมมีทันได้
ยังน้อยอยู่
โอ้มัน มันคือแต่บ่เขียวเขียนนะ เลือกผ้าแต่บ่
เหมือนมันแล่นต่ำแล้วมันไปถือเศร้ามา บางทีก็มันเหลข้างเดียว
เนาะ
มันเหลข้างเดียวแล้วมันก็
ข้างเดียว มันเห็นไปข้างหนึ่งแล้วแต่ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
คันเห็นผู้คนไปสีห้องเนาะ
มากิน กิน กิน มันหมดกินปาก
อืมมันมีเยอะพลางมันมาเยอะหญ้า
บาทพี่น้อง ทำภูเขาหน่อย
เก็บสะสม เป่าประแดงห้องป้ามือ ไปลุยงานต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เปิดไลฟ์พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ธรรมศาสตร์เนาะแล้วก็เว้า จ๋า แต่
ที่เราเก็บไว้ให้นะมันเป็นมันกองไว้
เอ้าหมอนี่เป็นหยัง ไปซื้อห้องเฮือผังบัด
นี่มันแค่น้ำห้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง กดติดตามด้วยเด้อ หรือว่าอย่าลืมกดห้าวมาเบิ่งกดห้าวมาสมนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้พี่น้อง หักไปไปอีกเลย <laughs> ไปลองหัวโลงอีกนะ ไปเอ๊ะแต่มันเหาะ เดี๋ยวๆพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ขอกขอกงวดลีดขอกงวดใหญ่
รักษาอยู่เนาะ
มันโหป้อนโหออกมาสลอน
ร้อนร้อน ร้อนกินหญ้าพี่น้องสร้อนอยู่
มันมีผอกันเฮ้าซ้ำ
โตแล้วมันร้ายกว่าแบบ
โอ้ยพี่น้องแต่สะอ่อนเนาะ เป็นตาสะอ่อน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่ซื่อๆเนาะ ขั้นต่ำเหมือนกันสองหมื่นแปดนะตัวหนึ่งขั้นต่ำ
ไปพี่น้องกลับบ้านนี่ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแหงมาสุขุสุขคนไปแล้วพอกันคลิปหน้า